เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Honda Accord ครับ โฉมท้ายสองก้อน สภาพสวยสมบูรณ์ แต่ขายกันถูกๆเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ขายกันถูกๆนะครับ ไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนไปจ่ายกับข้าว ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนได้สบายๆ เครื่องดีครับ แอร์หนาวช่วงล่างแน่น เกียร์ออโต้พวงมาลัย power ด้วยนะครับ ขับดีนิ่งเงียบครับ เครื่องแรง ช่วงล่างแน่นหนึบสบายแน่นอนครับ Honda Accord ขับทางไกลได้สบาย สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ระบบไฟติดครบสีสันยังโอเคครับ เดิมๆอาจจะมีริ้วรอยกันบ้าง ภายในสะอาดครับ เบาะไม่ขาด คอนโทรลไม่แตกหักไม่ชำรุด เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง มีติก็คือภาษีขาดนะครับ ภาษีขาดเกิน ไปต่อไปทำกันตอนโอนได้เลยครับ ทำพร้อมกันได้เลย ใช้เอกสารชุดเดียวกันเลย จดขาดเกินนี่ก็ประมาณ สามพัน นะ ประมาณนี้บวกลบนิดหน่อย เกียร์ออโต้นะครับ รถเดิมๆ สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ